แต่เรากลับดันเอาสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการเป็นเครื่องรางของขลังหรือของมงคลเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่พระไม่ควรไปเกี่ยวข้องและสังคมปัจจุบันในพุทธศาสนาเราเนี่ยกำลังกำลังเอาสิ่งที่ผิดเนี่ยขึ้นมาให้มันถูกต้องแล้วมองกลายเป็นเรื่องปกติเหตุปัจจัยเรื่องพวกเนี้ยเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์เครื่องรางของขลังเนี่ย มาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นเรื่องปกติของสังคมซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายเป็นเรื่องต่อการทำลายพระศาสนา
ถ้าจะเตือนชาวพุทธนะคะ
เนี่ยควรจะมีสติสัมปชัญญะหัดกลับมาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วอย่าคิดว่าการที่พระเนี่ยออกมาทำอะไรเท่ากับถูกต้องทั้งหมดไม่ใช่
อืม
และไม่ทำเรื่องเหล่านี้มีอยู่มากควรหันไปศึกษาหลักคำสอนกับพระภิกษุเหล่านั้นแต่พระภิกษุที่มาปลุกเสกอะไรเหล่านี้กับของเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์เนี่ยควรอย่าไปให้ความสนใจอย่าไปให้ความสำคัญอย่าไปให้ค่าทีนี้เราจะตรวจสอบในหลักตัวนี้ยังไงพวกเราทุกคนต้องขวนขวายกลับมาศึกษาหลักคำสอนมาศึกษาพุทธวจนะ
ค่ะ